ลลิตายังคงยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง แต่แววตาที่จ้องมองซากสัตว์ร้ายนั้น เปลี่ยนจากความตื่นตระหนก เป็นความสงสัยใคร่รู้ทางวิชาการอย่างรวดเร็ว ดวงตาสีแดงก่ำที่ผิดธรรมชาติยังคงติดอยู่ในมโนภาพของเธอ มันไม่ใช่แค่ความเจ็บป่วย มันต้องมีอะไรมากกว่านั้น ฉันต้องเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อของมัน เธอโพล่งขึ้น ทำลายความเงียบจนทุกคนหันมามองเป็นตาเดียว กริดขมวดคิ้วมุ่น หันมาเผชิญหน้ากับเธอทันที ด็อกเตอร์ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาจะมาทำงานวิจัย เราต้องรีบไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เสียงปืนเมื่อครู่อาจเรียกตัวอะไรมาอีกก็ได้ แต่นี่อาจเป็นกุญแจสำคัญนะคะผู้พัน ลลิตาเถียงกลับ ดวงตากลมโตฉายแววดื้อรั้น ความผิดปกติของมันอาจเชื่อมโยงกับระบบนิเวศของป่าแถบนี้ หรืออาจเป็นโรคอุบัติใหม่ ถ้าเราไม่เก็บตัวอย่างตอนนี้ โอกาสก็จะหายไปเลยนะคะ ความปลอดภัยของทีมต้องมาก่อน กริดสวนกลับด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด การเสียเวลาที่อยู่ที่นี่ แม้แต่นาทีเดียว คือการเพิ่มความเสี่ยงโดยไม่จำเป็น การโต้เถียงของทั้งคู่ทวีความตึงเครียดขึ้น ท่ามกลางสายตาของคนอื่นๆ ที่ได้แต่มองหน้ากันเลิ่กลั่ก คำผงเห็นด้วยกับกริดในหลักการเอาตัวรอด ขณะที่จ่อเริ่มยกมือไหว้ท่วมหัว พึมพำขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ขออนุญาตนะผู้พัน เสียงเรียบๆของสมภพดังขึ้น เขาก้าวมายืนข้างลูกสาวพร้อมรอยยิ้มที่อ่านไม่ออก เราไม่ได้รีบร้อนอะไรขนาดนั้น การให้เวลาด็อกเตอร์ลลิตาเก็บข้อมูลสำคัญ น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเป้าหมายของเราในระยะยาวมากกว่า กริดหันขวับไปมองสมภพ สายตาคมกริบ เต็มไปด้วยคำถาม